นี่ยังไม่หายเมาเรืออีกเหรอทาน
เมื่อกี้ตอนลงมาจากเรือก็ดีขึ้นนิดนึงแล้วนะ แต่นี่กลับมาปวดหัวอีกแล้วอะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วเหรอ
อืม
อยากถ่ายเพิ่มเปล่า เราถ่ายให้ได้นะ
ไม่เป็นไรทานพักก่อนเถอะ
พูดดี งั้นขอพักหน่อยนะ
อืม
อืม สบาย
นี่เมาเรือจริงปะเนี่ย ไม่น่าไว้ใจ
เมาจริง ไม่ไหวแล้วเนี่ย อืม
อย่าพึ่ง สวัสดีครับพี่ภู
อยู่ โดยทานหลอกมาเที่ยวใช่ไหมเนี่ย
อืม หลอกเลิกอะไรล่ะ เกิดมาผมไม่เคยหลอกใครครับ
ก็ประมาณนั้นแหละครับพี่ภูแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมเอางานมาทำเยอะเลย
นี่แกลืมอะไรไปปะ พี่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับบริษัทแล้วนะ
ถ้าได้มรดกน้อยกว่า อย่ามาร้องกันแล้วกันเฉย
นี่อยู่ ถ้าแกชอบทะเลแล้วก็พี่บอกเลยนะถ้าได้ทำงานริมทะเลที่เกาะเขนเนี่ยโคตรสวรรค์
ครับ
ช่วงนี้คลื่นลมแรง อยู่เมาเรือปะ
อ๋อไม่เลยครับพี่ภู
<laughs> นี่ คนเมานั่งอยู่นี่ มองมาจากดาวอังคารก็รู้แล้วครับ ไม่ถามบ้างเหรอ
ไปกันดีกว่า เดี๋ยวพี่พาไปส่งที่พัก
ได้ครับพี่ภู
เอาเปล่ามาด้วย
เดี๋ยวผมช่วยยก
เอ้ยนี่น้องแท้ๆนะ จะต้องให้เขียนป้ายแขวนคอไหมครับถึงจะนึกออก <laughs> ไปด้วย รอด้วยดิ พี่ภู
เอ้า มาหนุกด้วยฮะ
นึกว่าจะไม่อยู่ร้านซะแล้ว
ถ้าฉันไม่อยู่ร้านฉันจะไปไหน
ก็ปกติตอนอยู่กรุงเทพ ถ้าพี่ภูไม่ทำงานก็น่าจะไปเดทกับสาวไฮโซ แล้วก็ อาจจะเผลอไปหักอกเขาที่หลังนะครับ
อยู่ พูดแบบเนี้ย พี่เสียเครดิตหมดนะ เออทุกคนครับสองคนนี้เป็นน้องชายผม
สวัสดีค่ะ
คนนี้ชื่อภูทานคนนี้ชื่อวินยู ภูทานเป็นน้องชายแท้ของผม ส่วนยูเป็นน้องที่คุณพ่อเอามาเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆแต่ผมรักยูมากกว่าน้องชายแท้อีกนะครับ
โอ้โหพี่ภู
อย่าทะเลาะกันค่ะอย่าทะเลาะกันนี่พูดก็พูดนะคะทานโทษค่ะ น้องของคุณภูริศเนี่ยหล่อทั้งคู่เลยนะคะ มีใครยังโสดไหมคะคนไหนยังโสดไหมคะพอดีว่าเมลลี่ค่ะเตียงยังว่างอยากได้คนข้างๆมาก่อนนะคะ
ผมว่าไม่ได้ครับ สองคนเนี่ยเขากำลังดูใจกันอยู่
ว้าย
เฮ้ยใช่ที่ไหนอะพี่ภู
ไม่ต้องเขินค่ะ เหมาะสมค่ะนี่ขนาดไม่แข่งนะคะเนี่ย ยังแพ้เลยค่ะหน่อยมากเลยเอาเป็นว่า ตามสบายนะคะ เลิกกันเมื่อไหร่เจอกันนะคะ รอด้วยคนแพ้
ต้องบอกโลกว่าเรารักกัน